สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งกับรายการ VNK วงน้ำเขียว Channel วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Dungeon Nightmare กับเรา
และผม99คุง
และผมฟักกิ้งสตาร์
เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ Is high in shadow มันซ่อนอยู่ในความมืด เอ้ย มันซ่อนอยู่ในเงา ขอโทษค่ะ แปลผิด
ระวังนะ
เรื่องราวจะเป็นยังไง
รับชมกันเลยครับ
โอเค ขอโทษนะคะ ขออนุญาตดูแผนที่ก่อน เราอยู่ตรงนี้ไง เราอยู่ตรงนี้
เราลงมาห้องตรงนี้ดูสิ
แบบนี้
ไปหาห้องใหญ่กัน
ขออนุญาตใช้เทียนก่อน มันมืด
เพื่อให้ความสว่างมากขึ้น
เปิดประตู เปิดออกดู โอ้ย ประตูฟาดหน้า เปิดประตูอีกบาน
เสียง
เธออยู่ข้างในหรือเปล่านะ ฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้
เราไปห้องใหญ่กันเถอะ
อะไรน่ะ
ตายเลยเหรอ
รู้สึกเหมือนจะมีผีอยู่ใกล้ๆเรา
โอ้โหนี่เสียงหายใจใช่ไหม
อะไร ยังไม่มีคำแนะนำอะไรขึ้นมา เราได้เทียนมาหนึ่งเล่ม
เย่
เย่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 
มีม่วงๆแผ่ออกมา หรือว่าจะมีอาเบะอยู่แถวนี้
สีแห่งเกย์
บ้าเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเสียง
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อีบ้าผีมา
หนีแล้ว
อยู่ไหนแล้วฟะเนี่ย
เฮ้ย
อาจจะอะตายซะแล้ว